และตอนคืนเขาถึงออก
อะไรนะคะ
ตอนคืนเขาถึงออกไปหากินใช่ไหมตอนนี้เขานอนใช่ไหม
ใช่ ใช่
เขากินอะไร
ผลไม้ค่ะมะละกออะไรอย่างเงี้ย
ต้องให้อาการตัวเล็กไปก่อน
ค่ะระวังหัวระวังหลังนะคะเดี๋ยวไกด์เข้าไปก่อนค่ะเดี๋ยวดำแสงไฟให้ค่ะ
ย้อนมานะ
ช้าๆไม่ต้องรีบนะคะ
ฉันไปก่อนนำเลย
ค่ะ
ช้าๆไม่ต้องรีบ
ช้าไม่ต้องรีบ ระวังตรงนี้นะจ๊ะ อังจะได้นำเลย
นะ
เออ
เราต้องงอขาเยอะเลยนะ โอเคค่ะ
เดี๋ยวพักเหนื่อยก่อน
โอ้โห
ไม่ใช่แล้วเธอโพสยิ่งกว่าโพสยิ่งกว่านางแบบอีกเออ เร็วสิ ดีๆเอาดีๆ เขาบอกว่า ผลวิจัยเผยผู้ชายที่ทำงานบ้านจะฉลาดและมี IQ สูง มีความสุขมีระเบียบช่วยให้ชีวิตยืนยาว
นี่พี่ตั้งใจอ่านดังๆให้พี่อ่านได้ยินใช่ไหม
ใช่ <laughs> เนี่ยข่าวแพรพอดีเลย
เป็นผลวิจัยที่ผิดพลาด ใครวิจัย
ตอนที่เราไปแคมป์แล้วมันหนาวๆนะ เหมือนก็ได้ผิงไฟอะเนาะ
มีไฟด้วยแล้ว
อ่า
เออเพราะ
เพลงรุ่นใหม่ๆ มันฟังยาก กับอีกอย่างหนึ่งมันไม่ได้ติดหัวไม่ติดหูแล้วไง
มันค
อืม
มันก็เลย
ำมันไม่ได้คล้องกันคำมันไม่ไพเราะอะป่ะ
ใช่
อย่างนั้นแหละภาษาสมัยก่อนน่ะสวยเนาะภาษามัน
อ่ะ ใช่
อืม
สวย
และ
อย่างนี้แหละ ไม่แต่ถ้าเกิดว่าเราคุยกันสมมติว่า
แล้วเขาห่วง